วันนี้ปิงก็มีเก้าเคล็ดลับเรียนภาษาจีนให้เก่งแล้วก็ไวมากขึ้นนะคะ มาฝากกันด้วย
เจียวแปลว่า สอน ปันแปลว่า ฉันเรียน
ฮัลโหล วันนี้ก็มาเจอกับปิง Roam Together อีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงก็มีเก้าเคล็ดลับเรียนภาษาจีนให้เก่งแล้วก็ไวมากขึ้นนะคะ มาฝากกันด้วย ที่สำคัญปิงมีโรงเรียนเรียนภาษาจีนที่ ราคาเบามาก นอกจากจะราคาเบามากแล้วนะคะ เขาก็มีอาจารย์คนจีนเหล่าชื่อคนจีนที่มาจากเมืองจีนเลย มาสอนโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์คนไทยที่นี่ก็ไม่ใช่เบาๆนะคะ อาจารย์คนไทยที่นี่ก็แบบภาษาจีนชัดมาก ชัดกว่าปิงอีกนะคะ คือแบบชัดเป๊ะเวอร์ ที่นี่เลย Kpn Chinese นะคะ วันนี้ปิงจะมาแจกเคล็ดลับเรียนภาษาจีนให้เก่ง แล้วก็มาแนะนำโรงเรียนเรียนภาษาจีนเผื่อเพื่อนๆที่อยากจะเรียนภาษาจีนก่อนที่จะไปเมืองจีน หรือว่าอยากจะเริ่มเตรียมตัวเรียนภาษาจีนนะคะ เพื่อในอนาคตก็สามารถดูคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอน
ไปเริ่มกันที่เคล็ดลับแรก เคล็ดลับแรกนะคะ ก็คือการเรียนจีนนั้นต้องอาศัย passion ด้วยนะคะ ก็คือต้องมี passion ด้วย อย่างเช่น ชอบดูหนังจีนหรือเปล่า ชอบดูซีรีส์จีนหรือเปล่า ชอบดาราจีนหรือเปล่า หวังอี้ป๋อหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าฟังเพลงจีนต่างๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน passion ต่างๆที่ ทุกคนก็จะมีสิ่งที่ชอบต่างกันไป มันก็จะมีแรงผลักดันในการเรียนภาษาจีนมากขึ้น ถ้าใครไม่รู้ว่าแบบตัวเองเป็นสายไหน สายดูหนัง สายซีรีส์ หรือว่าสายดารา สายเป็นติ่งอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถไปดูได้ที่คลิปนี้ ห้าเทคนิคเรียนจีนนะคะ อันนั้นจะเป็นจำพวก สิ่งที่ชอบนะคะ ก็คือเราจะแยกเป็นหลายๆสาย เช่นสายซีรีส์ สายฟังเพลง หรือว่าสายเล่นเกมอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็น passion เหมือนกัน อันนี้ก็คือข้อแรกนะคะ ถ้าเราเจอ passion ของเราแล้ว เราก็จะมีแรงผลักดันในการเรียนภาษาจีนว่าเราเรียนไปทำไมอะไรอย่างนี้นะคะ ไปเคล็ดลับที่สอง เคล็ดลับที่สองนะคะ ก็คือการเรียนจีนนั้นต้องอาศัยความขยันด้วยนะคะ ในขยันในที่นี้ไม่ใช่แค่ว่าอ่านหนังสือ หรือว่าแบบเป็นหนอนหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะ ขยันนี่หมายถึงว่าขยันหาเพื่อนคนจีน ขยันหาโอกาสในการใช้ภาษาจีน ไม่ว่าเราจะอยู่เมืองจีนหรือว่าเราจะอยู่เมืองไทยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการขยันอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่ว่าเราอ่านหนังสืออย่างเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วการอ่านหนังสือนะคะ มันก็มีประโยชน์ แต่ว่าเวลาใช้จริงๆกับตอนอ่านหนังสือมันก็จะคนละแบบกัน บางคนอาจจะแบบหนูอยู่เมืองไทย หนูจะไปหาเพื่อนคนจีนที่ไหน หรือว่าหนูจะไปมีโอกาสใช้ภาษาจีนที่ไหนหรอคะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปดูได้ที่แอป เอ้ย ไปดูได้ที่คลิปนี้นะคะ เป็นสามแอปฝึกภาษาจีน ซึ่งในนี้หนึ่งในแอปนี้นะคะ จะเป็นแอปที่สามารถหาเพื่อนคนจีนได้นะคะ เพื่อนคนจีนที่แบบเขาอยากจะมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเรา หรือว่าเขาอยากจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษ มันไม่ใช่แอปหาคู่นะ มันเป็นแอปหาเพื่อนที่เอาไว้ฝึกภาษาอะไรเงี้ย มันเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ฝึกภาษากับ เจ้าของภาษาจริงๆ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ไปจีนก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปลองดูได้ในคลิปนั้น ต่อไปนะคะ เคล็ดลับที่สาม เคล็ดลับที่สามก็คือทำภาษาจีนนะคะ ให้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา อย่างเช่น สมมติว่าจะเดินไปเปิดตู้เย็นอย่างเงี้ย เราก็คิดในหัวก็ได้ คือเราอยู่เมืองไทยใช่ไหม ทุกอย่างมันก็จะใช้เป็นภาษาไทยอยู่แล้ว นอกจากที่เราจะอยู่ในห้องเรียนแล้วเรียนภาษาจีนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันของเราอะ เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่เมืองจีนแล้วเราถึงจะได้ใช้ภาษาจีนก็ได้ เราเช่นเราจะเปิดตู้เย็น เราก็คิดในหัวเลยว่าแบบ เอ้ย ตู้เย็นภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบปิงเซียงหรือเปล่า ก็คิดในหัวแบบอ๋อเป็นศัพท์คำนี้ เปิดตู้เย็นไปเจอน้ำส้ม อาจจะแบบ เอ้ย น้ำส้มภาษาจีนเรียกว่าอะไร อะไรอย่างนี้นะคะ ก็หรือว่าเราออกไปเดินห้าง ไปช้อปปิ้ง จะนอน ทาครีม หมอน คือทุกๆอย่างในชีวิตเรา เช่นแบบกระเป๋า หนังสือ เสื้อผ้า ทุกอย่างมันคิดเป็นภาษาจีนได้หมดเลยนะคะ ก็ลองเวลาเราเจออะไรเราลองนึกเป็นภาษาจีนดู เราก็จะแบบจำได้มากขึ้น เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะคะ วันตอนนี้จะให้การบ้านจะให้คำศัพท์สามคำเพื่อนๆนะคะ แต่งประโยคแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปปิงได้เลย คือจะแต่งประโยคยังไงก็ได้ คำแรกก็คือ ขั้นเตี้ยนหญิง ขั้นเตี้ยนหญิง แปลว่าดูหนังนะคะ แต่งประโยคมาข้างล่างนี้เลย คอมเมนต์มานะคะ ส่วนคำที่สอง คำศัพท์ที่สอง ชื่อฟ้าน ง่ายๆเลย กินข้าวนะคะ คำศัพท์ที่สองคือกินข้าว และคำศัพท์ที่สาม นอนหลับ 睡觉睡觉นะคะ สามคำนี้เลือกแต่งประโยคคำไหนก็ได้นะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย ปิงอยากรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยภาษาจีนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แต่งประโยคกันเป็นยังไงนะคะ ต่อไปเคล็ดลับที่สี่นะคะ ก็คือนอกจากการที่เราจะจำคำศัพท์ได้แล้ว นึกคำศัพท์ออกแล้ว เราก็ควรที่จะเอาคำศัพท์ต่างๆมาแต่งประโยคนะคะ ก็คือเมื่อกี้แหละที่ปิงให้ทุกคนลองแต่งประโยคดูนะคะ มันก็คืออยู่ในเคล็ดลับข้อที่สี่ของปิง ก็คือการที่เราจำคำศัพท์ได้แล้ว แล้วเราต้องใช้เป็นด้วย การแต่งประโยคนะคะ มันก็คือสื่อว่าเราใช้เป็นหรือว่าเราใช้ไม่เป็น ถ้าสมมติว่าเราจำศัพท์ได้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปใช้ในรูปแบบประโยคยังไง มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ เพราะว่าเวลาจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเราใช้อะเราจะไม่ได้อยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาตู้เย็น อยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาว่าแบบหมอนอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันต้องมีประโยค มีหน้ามีหลัง ก็จำคำศัพท์ได้แล้ว ก็ไปฝึกแต่งประโยคกันเยอะๆนะคะ ต่อไปเคล็ดลับข้อที่ห้า เคล็ดลับข้อนี้เป็นเคล็ดลับที่ปิงรู้สึกว่ามันง่ายมากที่สุดแล้วก็ไม่ลำบากใจแถมสนุกด้วยนะคะ ก็คือการเล่นโทรศัพท์เล่นแอปพลิเคชัน ซึ่งจริงๆทุกคนตอนนี้นะคะ มีโทรศัพท์ติดตัวตลอดเวลาและเวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันเนี่ยเราก็ไปเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม ซึ่งอันนี้นะคะ ข้อเคล็ดลับข้อนี้ก็คือการเล่นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นั่นเอง อย่างที่ปิงบอกนะคะว่าปิงเคยทำคลิปแนะนำสามแอปฝึกภาษาจีนเอาไว้ให้แล้ว ไปดูได้ที่คลิปนี้เลย มันจะเป็นสามแอปที่ เป็นแอปที่ทำแบบทดสอบ เป็นแอปตอบคำถาม เป็นแอปร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับทุกอย่างเป็นภาษาจีนนะคะ แต่ว่ามีความสนุกสนานปนอยู่ด้วย ก็จะทำให้เราไม่เบื่อ แล้วก็เวลาเราจะหยิบขึ้นมาเล่นอย่างเงี้ย เราจะไม่ฝืนใจนะคะ จะมีความแบบอุ้ยเบื่อจังเลยไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว ไอ จี Facebook เล่นจนหมดแล้วนะคะ ก็อยากจะเข้าแอปนี้เล่นๆดูบ้าง แบบตอบคำถามอะไรอย่างนี้ ก็จะมีสองแอปที่เป็นแบบทดสอบนะคะ แล้วก็จะมีอีกแอปหนึ่งจะเป็นแอปที่เอาไว้หาเพื่อนคนจีน หาคนที่เป็นคนจีนมาแลกเปลี่ยนภาษากันนะคะ ต่อไปเคล็ดลับข้อที่หก การจำคำศัพท์นะคะ ก็เราจะต้องหาความถนัดของตัวเอง แล้วก็หาแนวทางในการจำคำศัพท์ที่เหมาะกับตัวเองนะคะ อย่างเช่น เมื่อก่อนปิงจำคำศัพท์อย่างเงี้ย ก็จะเป็นการที่เอาคำศัพท์มา คิดเป็นรูปภาพ แล้วเราก็จำเอา อย่างเช่น สมมติว่าคำว่าดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเอาตัวหลักๆข้างบนข้างล่างข้างๆมาประกอบกันแล้วแบบอ๋อ อันนี้เราเห็นแล้วเรารู้สึกแล้ว เรารู้แล้วว่ามันแปลว่าดอกไม้ ถ้าสมมติว่าเรามานั่งแต่แบบคัดแล้วก็จำคัดแล้วก็จำนะคะ มันก็วันพรุ่งนี้มันก็จะหายไปจากสมองเรา แต่ว่าถ้าเราแต่งเรื่องให้มันในตัวภาษาจีน แล้วจริงๆแล้วเนี่ยตัวภาษาจีนที่ปิงเคยบอกว่ามันมีเรื่องราวของมันในแต่ละตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ละขีดแต่ละอย่างในตัวภาษาจีนของแต่ละตัวมันมีความหมายของมันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มรู้ความหมายแล้ว เราก็จะแต่งเรื่องให้มันแบบ make sense มากขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เราจำคำศัพท์ได้มากขึ้น ต่อไปเคล็ดลับข้อที่เจ็ดนะคะ ถ้าใครที่กำลังจะเรียนภาษาจีน หรือว่ากำลังที่อยากจะไปจีนแต่ยังไปไม่ได้ หรือว่าเรียนภาษาจีนอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ในความรู้สึกปิง การเรียนพิเศษภาษาจีนเป็นตัวเลือกที่ดี เราสามารถเรียนทั้งแบบตัวต่อตัว เรียนเป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเรียนกับอาจารย์คนจีนในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย คือปิงรู้สึกว่ามันทำให้ถ้าเราเรียนกับอาจารย์คนจีนอ่ะ มันทำให้เหมือนเราอ่ะได้คุยกับคนจีนจริงๆ แล้วในคลาสเนี่ย เราชื่อเขาจะต้องแบบตั้งใจที่จะพูดภาษาจีนกับเรา แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เราเป็นภาษาจีนได้ไวขึ้นนะคะ ก็ปิงรู้สึกว่าการเรียนพิเศษภาษาจีนในเมืองไทยไม่ได้แย่เลย เมื่อก่อนปิงก็มีน้องๆที่ตามช่อง YouTube ของปิงนะคะ เขาก็แบบจะไปจีนปีหน้า ปีนี้เขาก็ไปลงคอร์สเรียนภาษาจีนกันอะไรเงี้ย เพราะว่าการที่ใครก็ตามที่จะไปเรียนภาษาจีนที่นู่นนะคะ มันมีสองแบบ แบบแรกก็คือไปเรียนภาษาอย่างเดียวเลย คือจบปริญญาตรีแล้วอะไรเงี้ย อยากไปเรียนภาษาปีหนึ่ง ซึ่งการที่ถ้าเราไม่มีพื้นฐานอะไรไปเลยนะคะ พอเราไปถึงที่นู่นอ่ะ เราจะต้องได้เข้าห้องที่เป็นแบบห้องตั้งแต่เริ่มต้น ห้องตั้งแต่เริ่มนับหนึ่งใหม่เลย ซึ่งมันจะเสียเวลามากๆ ปีหนึ่งก็จะได้เรียนประมาณสองเทอม ซึ่งสองเทอมอันนั้นอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดได้ เพราะว่าเราเริ่มเรียนตั้งแต่หนึ่ง กว่าเขาจะสอนพินยิน กว่าเขาจะสอนตัวง่ายๆ ศัพท์ง่ายๆ สอนเทคนิคอะไรต่างๆ มันก็ปาไปครึ่งปีแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็มีแบบที่สองก็คือไปเรียนปริญญาตรี แต่ว่าการที่ไปเรียนปริญญาตรีแล้วไม่ได้ภาษาจีนเลย มันก็มีค่าเหมือนกันนะคะ ก็คือมีค่าเท่ากัน ก็คือว่าต้องมาเรียน ต้องไปเรียน เริ่มเรียนตั้งแต่หนึ่งใหม่หมดเลย ทำให้มันจะเสียเวลาช่วงแรกๆอะไปโดยที่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเรามีถ้าสมมติว่าเรามีพื้นฐานมาก่อนแล้วแล้วเราไปถึงที่นู่นนะคะไปสอบไปสอบเทียบว่าเราได้อยู่ห้องไหนพอเราไปถึงที่นู่นอะเราจะได้เรียนชั้นที่ยากขึ้นมาแล้วเราไม่ต้องไปเรียนเริ่มหนึ่งใหม่ตั้งแต่แบบพินยินตั้งแต่คนที่ยังไม่เคยเป็นภาษาจีนสักคำเดียวเลยอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะมีประโยชน์กับเรามากกว่าถ้าเรามีพื้นฐานภาษาจีนไปบ้างไม่ต้องเก่งนะคะคือคนที่เรียนเมืองไทยเรียนพิเศษเมืองไทยอย่างเงี้ยไม่ต้องเก่งแต่พอไปที่นู่นพอไปสอบอะมันก็จะได้เทียบไปเป็นชั้นอื่นที่ไม่ใช่ชั้นหนึ่งที่ไม่ใช่ห้องเรียนตั้งแต่เริ่มต้นหนึ่งสองอะไรเงี้ยอาจจะไปแบบโดดไปสามเลย มันจะทำให้เราเป็นภาษาจีนไวขึ้นนะคะต่อไปเคล็ดลับข้อที่แปดนะคะเคล็ดลับข้อที่แปดก็ง่ายๆนะคะฝึกอ่านฝึกเขียนเยอะๆฝึกคัดเยอะๆนะคะใครมีเวลามากๆอย่างเงี้ยก็ซื้อหนังสือซื้อสมุดคัดที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมๆที่เป็นเอาไว้คัดตัวจีนนะคะเอามาคัดบ่อยๆจะได้คุ้นชินนอกจากเราจะฟังได้พูดได้อ่านได้แล้วเราจะต้องเขียนได้ด้วยนะคะซึ่งในความคิดของปิงอะการเขียนเป็น part ที่ค่อนข้างยากแต่ว่าเราก็ต้องฝึกไว้นะคะส่วนข้อสุดท้ายข้อที่เก้าเคล็ดลับการเรียนภาษาจีนให้เก่งนะคะนี่ก็คือข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือการดูคลิปของปิงนั่นเองนะคะดูคลิป Roam Together ของปิงเพราะว่าในคลิปต่างๆเนี่ย มีแจกเทคนิคมีแจกเคล็ดลับต่างๆเยอะมากมายนะคะใครติดตามช่องปิงไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนปิงให้ความรู้บ่อยๆแล้วก็ให้เทคนิคบ่อยๆในการเรียนภาษาจีนนะคะนี่ก็เป็นเก้าเคล็ดลับดีๆนะคะที่ปิงเอามาแชร์กันในวันนี้ถ้าใครที่กำลังจะเรียนภาษาจีนหรือว่าอยากเรียนภาษาจีนนะคะก็ทำตามเคล็ดลับที่ปิงแนะนำไปก็ได้นะคะลองดูปิงคิดว่ามันน่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยแน่นอนใครที่กำลังหาที่เรียนภาษาจีนนะคะปิงก็แนะนำที่นี่เลย Kpn Chinese นะคะก็เป็นสถาบันสอนภาษาจีนที่มีอาจารย์คนจีนที่มาจากเมืองจีนเลยนะคะแล้วก็ภาษาจีนชัดมากแล้วก็จะมีอาจารย์คนไทยที่ผ่านการคัดเลือกคัดสรรมาแล้วโดย Kpn Chinese นะคะแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นอาจารย์คนไทยที่สอนน้องๆสอนเด็กๆที่เป็นสอนง่ายๆนะคะภาษาจีนชัดมากคือชัดจริงอันนี้ไม่ได้อวยเลยปิงเดินเดินไปแล้วแบบปิงได้ยินเสียงนะคะนึกว่าคนจีนแล้วแบบพอเดินไปเขาเป็นคนไทยอาจารย์จบปริญญาโทมาก็เลยแบบปิงรู้สึกว่า Kpn Chinese โอเคเลยและที่สำคัญราคาเบามากราคาถูกเริ่มมันจะมีใกล้บ้านหนูไหมอะไรอย่างนี้นะคะคือเขามีกว่าหกสาขาเลย ก็เดี๋ยวปิงจะขึ้นสาขาให้ข้างๆนี้นะคะใครใกล้ตรงไหนก็สามารถไปตามสาขาต่างๆนั้นได้เลยนะคะเป็นคอร์สเรียนภาษาจีนเลยยี่สิบชั่วโมง สี่พันห้าร้อย บาทซึ่งตกชั่วโมงละสองร้อยกว่าบาททุกคนหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแล้วห้องหนึ่งก็คือไม่ได้อยู่กันสิบคนนะคะห้องหนึ่งก็ สองสาม คน บางทีถ้าแบบนักเรียนน้อยก็มีสองคนคือคล้ายๆกับเรียนส่วนตัวเลยอะเหมือนเรียนส่วนตัวเลยนะคะในราคาสองร้อยต่อชั่วโมงคือดีมาก
ขนาดนี้แล้วนะคะก็ยังมีหลักสูตรแบ่งตามช่วงอายุวัยด้วยนะคะมีหลักสูตรตั้งแต่เด็กก็คือ หกถึงสิบสอง ปีเป็นต้นไปหรือว่าหลักสูตรของผู้ใหญ่นะคะก็คืออายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
หรือหลักสูตร แพท นะคะ แพทจีน แล้วก็มีหลักสูตร เอช เอส เค ตั้งแต่ หนึ่งถึงหก เลย คือมีหลักสูตรครอบคลุมมากๆนะคะ กับความต้องการในทุกๆด้านของคนที่อยากจะเรียนภาษาจีนนะคะ หรือว่าใครที่แบบอยากจะเอาภาษาจีนไปต่อยอดในการขายของทำธุรกิจอะไรอย่างนี้นะคะ ที่นี่เขาก็มีเปิดคอร์สสอนเหมือนกันนะคะ โดยที่เขามีการแบ่งเป็นเรียนเดี่ยว ก็คือเรียนตัวต่อตัว หรือว่าเรียนกลุ่ม เรียนคู่อะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับ Kpn Chinese ได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นห้องเรียนเดี่ยวนะคะ ห้องเรียนเดี่ยวกับเหล่าชื่อคนจีน ที่แบบหน้าตาน่ารักกุ้มกิ่มของเรามากเลย